อยู่อยู่อยู่ กัดกัดกัด อืมอยู่อยู่ อยู่นะครับ กัดอยู่อยู่บินบินบิน นี่ตัวนี้วัดปิวนะครับ สวัสดีครับสวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับผมเอ่อวันนี้ผมน้าเพชรนะฮะจากช่อง Small Fish ก็จะพาทุกคนนะฮะมาดูนี่เป็น กบยาง ตัวนี้ผมได้สั่งกบยางมานะครับ เป็นกบยางของค่าย Fishing Reality นะครับผมของนาเน็ก นี่ตัวนี้มีชื่อรุ่นว่าอึ่งพิษจิ๋ว นี่เลย ขนาดสามเซนนะครับผม ตัวเนี้ยกำลังสวยเลยเนื้อยางนิ่มมากนี่ มีตรงนี้มีปุ่มกันสวะด้วยนะครับ แล้วก็เป็นใบหลิวสองใบเคาะน้ำ นี่ใบหลิวสองใบนะครับผม ผมสั่งมาสี่ตัวนะครับนี่ เดี๋ยวให้ดูทีละสีเลยแล้วกัน นี่ ตัวนี้เป็นสีเขียวนะครับ สวยมากเลยตัวนี้ รายละเอียดเขาดีมากเลยนะ สีเขียว ต่อไปสีนี่ สีแดง หลังดำ สวยอีกแล้วตัวนี้ก็สวย สวยทุกตัวเลยนะสี่ตัวตัวนี้ สีฟ้า หลังม่วง นี่ สียังแจ่ม ตัวสุดท้ายนะฮะสีดำ นี่ดำเทา ตัวนี้ดำสวยมาก ก็ผมสั่งมาสี่ตัวนะเดี๋ยวจะลองไปตกกันนี่ก็ได้ของแถมมาด้วยเป็นกิฟ กิฟตีเหยื่อปลอมนะครับผม เบอร์หนึ่ง เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพอผมเอาไป test แล้วเดี๋ยวคงได้เห็นในคลิปกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไป test ให้ทุกคนได้ชมกันนะครับผมไปดูกันครับ ตัวแรกนะครับผมนี่ กบยาง Fishing Reality รุ่น อึ่งพิษจิ๋วนะครับไม่ได้ถ่ายเสียดายมากเลยเนี่ย ตัดขึ้นมาหลุดพอดีครับ ใสสวยเลยครับตัวนี้นี่ ยางสีเขียว โอเคไปดูตัวต่อไปกันครับ อยู่อยู่อยู่ อยู่นะครับตัวนี้ เป็นตัวที่สองนะครับตัวแรก นี่ ตัวแรก กัด ได้ตัวแต่ว่า ไม่ได้ถ่ายนะครับลืม โอเค ปุ๊บตัวที่สองครับกบยาง ของ Fishing Reality นะครับผมของนันนิก ตัวนี้เป็นสีเขียวนะครับ โอเค อืม กัดตรงนั้นอีกแล้ว กัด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  อืมอยู่อยู่ อยู่นะครับ อ่าตัวนี้มันกัดอยู่ในนานะครับเมื่อกี้ มันไล่ฮุบลูกปลาอยู่ในนา นี่ แต้มที่สามของ กบย่าง กบยางของนั่นเล็กฮะอึ่งยางอึ่งพิษจิ๋ว สวยสวยสวยวันนี้น้ำเยอะมากเลยครับนี่ ท่วมถนนเลยตรงนี้ โอ๊ย ลมก็แรง กัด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  โอ้ไม่อยู่ กัดไม่โดนนะครับเมื่อกี้ กัดอยู่อยู่บินบินบิน นี่ตัวนี้วัดปิวนะครับ ตัวที่สี่แล้วกบยาง โอ้โหตัวนี้อ้วนตับ ตัวนี้เป็นสีดำนะครับกบยางสีดำ อืมกัดไม่โดน ก็ฝนตกมาอีกรอบแล้วนะยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปเพียงเท่านี้นะวันนี้ก็ ผลงานจาก กบยาง ของนันเน็กนะครับ Fishing Reality รุ่นอึ่งพิษจิ๋วนะครับวันนี้ก็มี ปลารวมทั้งหมดสี่แต้มนะครับผม นี่ สี่แต้ม โอเคฮะยังไงใครชอบคลิปแบบนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะฮะ Small Fish นะครับผม วันนี้ยังไงผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ ไม่ไหวแล้วมาฝนตกหนักมากนี่ดูจากอันนี้ได้เลย